นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมเม พระภูมิเทวานัง อุปะทีปะจะปุพัง สักกาละวันทานัง อุปพยัญชนะสัมปันนัง โอสนานัง สาลีนัง สะปะลิวาลัง อุทกังวะรัง อาคัจฉันตุ ปะริพุนชันตุ สัพพทา หิตายะ สุขายะ สันติเทวา มหิทธิกา เตปิอัมเห อนุรักขันตุ อาโลคเยนะ สุเขนะจะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอถวาย ดอกไม้ธูปเทียน และเครื่องสังเวยทั้งหลายเหล่านี้ แด่เทพเจ้าทั้งหลาย และพระภูมิเจ้าที่ ขอเทพเจ้าทั้งหลาย และพระภูมิเจ้าที่ จงรับ ดอกไม้ธูปเทียน และเครื่องสังเวยทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และขอให้ท่านทั้งหลาย ได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีความสุข ความเจริญ ทั้งทางโลก และทางธรรม ธรรมใด ที่ท่านทั้งหลายได้เห็นแล้ว ได้รู้แล้ว ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เห็นธรรมนั้น ได้รู้ธรรมนั้น ด้วยเถิด ต่อไปไผจะขอพรอหยังก็ว่ากันไปตามใจนึกเอาเน้อ